เอาเป็นตา FC อยากนำแท้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
แม่นสวัสดีครับสวัสดีครับบ่ทันหวัดดีอยู่
ค่
เออ
สวัสดีค
ะ
เออ
รับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ
ค่ะหวัดดีค่ะ
ครับ
เอาไก่ยังสีละ
นะครับ นะครับท่านผู้ชม
เอาเต็นท์มานอน
เอาเต็นท์มานอน
คุยกันก่อนเนาะ
เออ
อืม
เอาเต็นท์มานอน
โอ้มันบรรยากาศดีดีท่านผู้ชม
แม่น
อืม
เศร้าเขียดเลยเศร้าเขียดไป
เพราะว่า
ให้ให้บนหัวไป
เศร้าวินหัวไปนักวัน
โอ้ยเนาะ
อย่ากุมขมับอย่ากุมขมับ
ก็ยังกลุ่มคำมันคือเก่าเนาะเออ
นักวนยังเป็นอ่าโรคระบบน้ำในหูบ่ทอกันนะครับท่านผู้ชมก็
ก็ดีขึ้นอยู่
คน
เดี๋ยวนี้ก็ให้กำลังใจเพิ่นพาเพิ่นมาอ่า
วิวดีดีอาศัย
แม่น
ถ่ายคลิปคือไปนำกันนะครับท่านผู้ชม
เอาสิสักมือนะมามามานอนเนาะนั่นเป็นไหนนอนอยู่ตรงนั้นเนาะ
ก็เป็นห่วงสุขภาพเพิ่นอยู่นะครับ
มานอนเล่นสักมือหนึ่งอยู่ในเขตมันไหม
เออ เออ
มาหาตึกแฮไหม
แสดงว่าวัดอยู่นี่คืออยู่กลางกอบ่นี่
แม่นก็ได้ว่ากลางกอก็ว่าได้
เนาะซ้ำซ้ำกลางกอเด้นี่
แม่น
ก็ตามกลางกอคนมีน้ำอ้อมไหม
นี่
แม่นเพราะว่า
อืม
น้ำแถวนี้สะอาดสะอ้านครับไอ้
อืม
เอาวิน
ท่านผู้ชมมื้อนี้มื้อมื้อนี้เฮาอยู่ไสน้องบามต้องบอก
เอาสี่ซะอันใดก่อน อยู่วัดกุดไห
อยู่วัดกุดไห้เนาะครับ
อยู่
ตัวเอา
ท่านผู้ชม
วัดกุด
สี่ซะถ่ายคลิปไลฟ์สดแล้วเนี่ยฮอนได้เดี๋ยวเขาโตนน้ำลงสักเทียเนาะ
โอ้หนาวเด้ตอนนี้หนาวเด้
เอาใช่ปะ
โอ้น้ำหม้องนี้ลึกอยู่เดะ
เดี๋ยวแต่ว่าลอยน้ำเป็นบ่นี่
เออ
เป็นเป็นเป็นร้อยเป็น
ครับ
เออ
ร้อยเป็นเยอะ อืมแต่อาวินแล้ว
อืมมันสิรอดเป็นบ่น้อ
นี่แหละครับท่านผู้ชม
บ่ไปหยังเดี๋ยวมีห่วงยางมานำ
อืม
เออ
นี่แต่ว่าบรรยากาศดี
การได้
ว่าห่วง
ดี
มา
ยางกับโตไผโตมัน
มานั่งจั่งซี้นี่
เออ
บรรยากาศดีหลี
ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเลยครับ
ก็คือ
อืม
ได้อากาศที่สดชื่นแล้วก็
อย่าลืมเด้อ ท่านผู้ชมครับ ทั้งสามช่องเลยอย่าลืมถ่ายบรรยากาศเป็นเมืองเด้อเพิ่นอยากเห็นคือกันเด้เพราะว่า
อันใด แม่น
FC เพิ่นอยากเห็นว่า วัดนี้อยู่หม่องใดบรรยากาศคืองามเด้อหาเพิ่นอยากมาเที่ยวอยากมา
แม่น
มานอนหนาน้องหนาหนาวหรือเป็นปีใหม่ใช่ไหม
แฮ่งเว้าแฮ่งเย็นดีคักบัดนี้
ครับ
นี่ลมเย็น
ร่ม
โอ้โห
สวย
โอ้
เร็ว
ร่มเย็นสวย
สดชื่น
เอาสิข่อยขอนอนแต่ก่อนเดี๋ยวก็จะไปขอหวยหมดเด้อ
สวย
<laughs> นอนแต่ตื่นหนึ่งก็ดิ
FC เพิ่นท่าอยู่สามตัวตรงๆจั่งใดก็ได้แท้แน่นอนครับงวดนี้
เออ
นะครับท่านผู้ชม
มันคือคือแบบว่า
ๆน้องอามล่องลอยไปหันกันน่ะนั่นนั่นเห็นกับไอ้กระท่อมอยู่หันไหมกลางน้ำ
โอแมน ตะกี้เนี่ย ตรงเนี้ยท่านผู้ชม คือยังไม่มีตัวนี้นะตะกี้มันมีสะพานขาไปหันเด้อ่าอามเคยขาไปอยู่
แม่น
สะพานไปใส่
นั่นบอกไปไป
อ่าสงสัยโดนไอ้บาลาจันโจมตี
ต้อง
แล้ว
ว่าแม่น้ำท่วมสะพาน
เอาเรือขี่ไป
เออ
เออ
อืมบรรยากาศดี
คือว่าไงแบบ
แต่ว่าก็บ่อยากให้นุ่มอามไปดอกห่าน้องอามเหยียบขึ้นไปห่ามันพังลงหั่นเด้
อะ บ่แม่นอามีห่วงยางอยู่ห่วงยางไอ้อยู่เออ
ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้
ท่านผู้ชมครับ ผมอยากให้มาที่นี่จริงๆนะ
อาบรรยากาศไหม
คือเอาตรงอยากอยากให้มาที่นี่จริงๆนะที่เอาอยู่วัดกุฎไหพื้นที่ยังเอากันอยู่อยู่จังหวัดใด
อ๋อ
อ่า บอกบอกไปเลย
วัดกุดไหหรือวัด
สถานที่ตั้ง
อ่า
ปากน้ำนี่ก็
อ่า
อยู่ตำบลหัวฝายอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านผู้ชม
ครับ หมู่บ้านอะไร ชื่อหมู่บ้านเนี่ย
หมู่บ้านโคกสว่าง
โคกแจ้ง
โคกสว่าง
โคกสว่าง
อืม
โคกโคก
คันมาโคกแกงนี่ผิดเดะ
อ๋อ
อ๋อโคกสว่าง
โคกสว่าง
บ้านโคกสว่าง
ต้องโคกสว่าง
ตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
นะครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับมาเที่ยวตรงนี้ได้เลยหรือว่าอยากจะมาใครที่อยากจะทำบุญ
ครับ
เกี่ยวกับวัดกับบ้างดิ
อืม
เพิ่นแห่งสร้างไม่มองนี่
แม่น
เพิ่นเพิ่น
เพิ่นเพิ่
แห่ง
กำลังสร้างเดะครับท่าน
นกำลังสร้าง
สีดี
ผู้ชม
เพิ่นกำลังสร้างครับท่าน
ดีกำลังสร้าง
ครับกำลังสร้าง
ผู้ชม
ท่านผู้ชมครับมาเลยเด้อแล้วก็เจ้าบ่ได้มาอย่างเดียวเจ้าเอาแหมานำ
อืมมาทำบุญ
อืม
เอาบ่เออพ่อแมนเอาเต็นท์นอน
อืม
อา
อืม
แต่ถ้าถ้าอยากได้บรรยากาศเด้อ
ถ้าหน้าหนาวนะน้องอามากางเต็นท์เนี่ย
อืม
บ่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาวินป้าต่อยเดี๋ยวผมจะพามาแล้วแหละพามาแบบว่า
สุดยอดครับ
ปีใกล้ๆปีใหม่มานอนเอานี่
มามานอนกางเต็นท์นอนจักมื้อบ่
นอนกลางเต็นท์
อืม
อะไรกันมานอนมาเอาเถอะมาเอามาไหนนอนกันว่ากันนะ
จริง
กับมันกันเด้อสมมติเนี่ยหลายกันเนาะถามมาเดี๋ยวกันมันอยู่นี่ขึ้นหนึ่ง
เออ
ก็ได้
เออกับมือมันนี่ขึ้นหนึ่ง
เอามากางเต็นท์นอนเลย
อันเดียวบักไส้บอกยังมามานั่นนะเออมากางเต็นท์นอน
แม่น แล้วก็
โดยตรงเลย
หาหมูมาย่าง หมูย่างหมูหยังมานั่ง
แมน แมนแมนอันอันนี้เฮ็ดเฮ็ดอยู่แล้ว
อืม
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 เขตอภัยทานเด้นะบัด
หมูหมูเนี่ยหมู
บ่หมูตายแล้ว
ฮะ พูดตายแล้วท่านผู้ชม
มันมันคือเขานอนเอาวิวไหม
แม่น
เออครับ
แล้วก็
นี่อากาศดีที่สุดเราบ่ต้องไปแย่งไผบ่ต้องไปเบียดจอดรถจอดลา
ไม่นอนเอาวิวดิ
อืม
ที่อเมริกาไม่พูดเลยท่านผู้ชมขอยเรื่องบอกเจ้าสะพานมังหันที่ผมที่ผม
ขาด
เออแต่กี้มีสะพานเนาะค่ะสะพานข้ามนั่น
พาพาไปข้ามอ่ะ ที่ที่มันสร้างใหม่อ่ะ
ขาดแม่นบ่น้องบาม
ขาดครับผมท่านผู้ชม
บัดทีนี้สะพานขาดเนาะค่ะ
ขาดเด้อครับท่านผู้ชมสะพานขาด
ขาดครับ
ขาดจางปางเลยครับท่านผู้ชม
เออ
เดี๋ยวสิสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอยู่ครับ
ขาดออกจากกัน
ไปเบิง
ว่ามันขาดจากช่วงใดไปหม้องใดเนาะครับท่านผู้
เห็นอยู่เห็นอยู่เคิงหนึ่งนั่น
แมนอา
ชม
หม้องที่สิข้ามไปหาพระพุทธรูป
เพราะว่าช่วงนั้นน้ำมาแห้งเนี่ยหมองนี้เป็นคลองน้ำเด้นี่
แมน
อืม
เป็นลำตะโคง
อืม
ครับ
หมองนี้น้ำลึกเด้ครับท่านผู้ชมนี่ไม้ไผ่ลำหนึ่งยังบ่ถึงเลยนี่หมองที่
น่าเนาะ บอ
แต่ว่าบรรยากาศ
นั่งอยู่นี่ข้างล่าง
เอากัน
โอ้ลึกลึกขนาดนั้นเลย
ดีเลย
บอเขาก็ยังบ่ถอยเนาะ
ลึกเลยครับเป็นร่องน้ำไปหาเขื่อนเลย
เนาะ บอปัญหาเขายังบ่ถอยเนาะ
แม่น
แม่น
บ่มันคันบอกว่าลึกส่ำนี้ดอก
ปลาตะเพียนนี่แต่แม่ละโลสองโล
อื
โอ้โ
ม
ที่เขามาล่อปลาน่ะ
ฮท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเอ้ยถ้าได้ยินเสียงสีแล้วนี่
ครับ อืม
ครับ
เจ้าจะเอาแหเบอร์ใดก็ว่ากันไปเด้อ
อืม
ถ้าได้บอกทีละ
เนี่ย
เขต
เป็นตาไปกลางเต็นท์นอนเนาะ
เขตอภัยทานเด้น้องบาม
อ่า เขาไปนั่นอันดับแรกต้องจำกัดนะ
อา
กำจัดซะก่อน
อ้าวมันบ่แม่นไม้ขีดไฟ
บ่แม่น
อืม
อันดับแรกนี่คือต้องจำกัดก็คือ แตนครับผม
หือ
เพราะว่าแตนนี่หลายที่สุดเลย
โอ้แมนแตนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเรื่องแตนเบิ่งอยู่นี่ก่อน
บ่มีบ่มี
อ๋อ
อยู่นี่
มัน
เด้อ
บ่มี
มันสิมีเฉพาะไอ้ช่วงใหม่ใหม่เก่าๆ
อืม
อยู่ในหันเนี่ยแตนร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ
เจ้าสิมีจะข้างกับว่ากันไป
เอ๊ะ เห็นบ่ปลาบอนตัวบักใหญ่เลยนะ
บ่เพิ่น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 ก็สิมาหาอยู่
เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
อา
อาศัยนำวัดนำวาจั่งซั้นล่ะแตนก็เลย
มัน
แมนแมนอะต่อย
ไปอยู่หม้องอื่นคนก็
เห็นเห็นกระท่อมหลังนั้นแล้วคือหนังคือในหนังเรื่องอนาคอนดาเนาะ
แมน
อืม
ที่ว่าเราไปยืนอยู่หั่นแล้วงูมาอ้อม
เดี๋ยวเด้อ
ก็บ่แน่เด้แต่กวนอยู่ข้างล่างนี่อาจสิมีอนาคอนดา
เอาสิเด้อ
พุ่งขึ้นมานี่แมันบ่
พัง แม่น
บ่แม่นบ่แม่นนางกะซีคนแล้วนี่ค่อยๆจมลงจมลงหายหีได้เลยเด้
เออเอา
โอ้
บ่ทางทางหนุ่มอามคืออันจมลงจมลงนั่น
กับบ่ฮู้เด้บ่แม่นพี่ทางพี่ว่านางกอกันอัว
เนาะ
บ่บ่จมดอกเพิ่นเฮ็ดดีอยู่พุ่นเอาไม้ค้านกาดอย่างดี
กัน เออ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้โดนแล้วเด้เฮาเป็นยังไงเป็นตายับใหญ่ไป
ไปท่านผู้ชม
ไป
ไป
เอางี้ก็แล้วกัน
ไปขอโชคขอลาภนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวจะถ่าย
นั่งนานแล้วนะครับ
จะถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อน บรรยากาศรอบๆว่าตรงไหนตรงไหนความสวยงามวิวงามๆเอาไหมเป็นเบิ้งน้ำเพราะว่า
ใช่ครับ ครับ
ท่านผู้ชมเพิ่นอยากเบิ้งรอบๆวัดน้ำ
อ่า
บางทีเห็นแต่พอจะพอกูไทยก็จริงอยู่แต่ว่าอยากเบิ้งบรรยากาศรอบๆวัดว่าหมองใดหมองใดเนี่ย
ว่าเป็นยังไง
หากเพิ่นได้มาเที่ยว
อ่าฮะ
อืม
มากราบไหว้
เนี่ย
หมองนี้
อ๋อ
แต่ว่า
นะครับ
บอกได้เลยครับท่านผู้ชม
อืม
บริบริเวณวัดกุดไหหรือวัดปากน้ำนี่เหมาะแก่การกางเต็นท์นี่
ครับ
อากาศดีหนาหนาวนี่ลมมากพอเต็มๆเลยเด้
อีหลี ผมบอกไว้เลยนะ เยี่ยม นี่แหละแบบนี้เลยเอาต่อยอีหลีได้อะไร
ลมนี่เต็มๆเลยนี่ลม
อืมอืม
รับบรรยากาศสดชื่น
เออนี่ยังสุดยอดบ่
อันนี้อันนี้สูตรบะเขียดบะเขีย
ครับ
อ๋อ
ดบะเขียดนี่เออไปท่านผู้ชมไป
ไปนะครับท่านผู้
ไปค่ะท่าน
งี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวไปขอโชค
ชมไปครับเดี๋ยวไป
ผู้ชม
ลาภกันครับท่านผู้ชม
ขอโชคลาภด้วยกันครับ
ค่อยๆเอาเดี๋ยวเพิ่งค่อยๆลุกเด้อค่อยๆลุกเด้อเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมัน
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
มันสีเดียงด่างเลยเนาะเออ
นี่หน่อยนะ
บอเรียกว่าค่อยๆลุกยานเลขเคลื่อน
ไป ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปขอโชคลาภ
อ๋อ
ไปท่านผู้ชมไป
กัน
ไปค่ะ
ไปนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
ที่ศาลเจ้าพ่อกุดไห
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นตรงนั้นเพราะครับท่านผู้ชมเที่ยวก่อนที่ผมมาอ่าแรกๆนะครับ ช่วงแรก ๆ ที่ผมมานะครับท่านผู้ชมสะพานน่ะ จากมองนีนะครับนี่นี่จากไอ้ส่วนที่ถนนนี่ครับ เชื่อมไปหาพุ่นนะครับเกาะกลางน้ำมองมองมีพระพุทธรูปอยู่นะครับสะพานข้ามไปได้นะครับท่านผู้ชมน้ำแกงน้ำใหญ่มามาพัดสะพานพังเลยครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวนี้สะพานเชื่อมกันบ่ได้นะครับ ครับผมนะครับท่านผู้ชมอ่ะนี่ครับเป็นโอ้แม่น้ำใหญ่กว้างขวางครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่ว่าใหญ่ใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยครับปุ่นไปหอดปุ่นครับผม บริเวณวัดนะครับท่านผู้ชม วัดกุดไหหรือวัดปากน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม บริเวณวัดนะครับท่านผู้ชม อืมอันนี้เป็นต้นตะเคียนบ่นะกวน โอ้ท่านผู้ชม ตะเคียนในอายุบ่แม่นน้อยๆปีเด้อครับท่านผู้ชมนี่ มีเคยมีนี่นะครับ เห็นรอยแป้งแสดงว่ามีผู้มาก ขอโชคขอลาภอยู่เนาะครับท่านผู้ชม ต้นตะเคียน ตะเคียนนี่แสดงว่าฝังน้ำฝังอยู่น้ำ
แสดงว่าเพิ่นเอาขึ้นมาจากน้ำนี่แม่นค่ะ
โดนนะครับนี่ โดนนานนะครับ อืมนี่นะครับท่านผู้ชมนี่ ผม ผมลองลูบลูบแป้งอยู่หมองกก อ่าอยู่ต้นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับนี่ ผมเห็นเป็นหาสามนะครับหาสามหรือหาแปดเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
อืมท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะเห็นท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด
นี่นะครับท่านผู้ชม นี่นี่อันนี้เป็นเลขห้านะครับท่านผู้ชมห้าอันนี้สามสามหรือแปดตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ผมให้เป็นหาสาม
อืม
หาสามหรือหาแปดนี่แหละครับท่านผู้ชม
อ่ะ
อ่ะตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
ตามนั้น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมเห็นเลขอยู่ต้นตะเคียนนะครับท่านผู้ชม
ตัวใดนะครับอ่ะเอาแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะเดี๋ยวไปจุดธูปเทียนกราบไหว้
ไปค่ะท่านผู้ชม
ศาลเจ้าพ่อพุทธไทยกัน
ไปจุดธูปจุดเทียนขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อกุดไหค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปจุดธูปเทียนกราบไหว้ขออนุญาตถ่ายทำคลิปกับอ่าเจ้าพ่อหรือศาลปู่ตาเจ้าพ่อกุดไหนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะได้ขอโชคขอลาบน้ำเพิ่นนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยตกใจเบิดนึกว่าโตอหย่างที่เทิงพุ่น
เอาสายละ
พุ่น
โอ้นุ่มอามเราขึ้นไปข้างบนเลยก่อนครับอืม
เอาบรรยากาศ
นี่นะครับท่านผู้ชม ศาลเจ้าพ่อกุดไหนะครับท่านผู้ชม
เคยได้มาจากศาลเจ้าพ่อนี่แหละขอให้ตรงๆ ปังๆวันนี้หนึ่งธันวาหกห้า
สองหนึ่งสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครั
ค่ะ
ับ
บ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
พร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนเลยครับมื้อนี้กับศาลเจ้าพ่อคุณไหเนาะ
แมนครับผม ครับผม
ค่ะ
สี่ช่องครับมื้อนี้
ครับ
โดนๆมาทีหนึ่ง
แม่นแล้วครับผม
เจ้าพ่อเพิ่นสิเหลือโตนแท้อันไหนก่อน
ย้ำอีกนะ ย้ำมาอีกเออนะครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับ ผมท่านผู้ชมนะ ได้เดินทางจากร้อยเอ็ดนะครับ
ค่ะ
มาถึงที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่า มาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อกุดไห
แม่น
ท่านผู้ชมไม่ได้มาขอเพิ่นหลายงวดมั้งอ่านว่าไม่ได้มาขาวเลย
โดนแล้วตั้งแต่น้ำท่วมเนาะ
อืม
น้ำท่วมจนสะพานขาดนะครับท่านผู้ชมสะพานใหม่น่ะ
พาจุดทูบเลยพากันจุดทูบเลย
อัน
แมน
จุดในไหเด้อ
อืม
จุดนี้ไหก็จะจุดได้
แม่นมันลง
แมนพอล่มมันแห้ง
แม่น
นะครับ ก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะ มาขอของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าผมมาขอโชคขอลาภเนี่ยก็คือว่าตรงใจท่านหรือเปล่าที่มาขอตรงนี้เจะพอกุดไหพันไหแน่นอน เพราะว่า มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นเพื่อนจะให้แน่นอนเพราะว่า คือเราไม่ได้มาขอที่เนี่ย นานแล้วนะครับ นานแล้วตั้งแต่น้ำท่วมแล้วมั้ง
ก้อนน้ำท่วม
เออก็น้ำท่วมอีกท่านผู้ชม
เคยเคยมาอยู่ครับก้อนน้ำท่วมเนาะ
แมน นะครับ อืม
ตอนนั้นมากับพี่มาวินปะต่อยเนี่ยครับเบาใช่เบาเขียดเนี่ยก็
แมน แมน
กระโดนหรอครับ
แมนอยู่
จนว่ามังหันฝนก็ตกเป็นเดือนเนาะมังหันเนาะ
ตลาดพี่ พี่มาพี่
แมน
หนุ่มบาม
ฝนตกเป็นเดือน
ครับ
พี่มาจุดพี่
จน จนไม่มีโอกาสได้มาครับท่านผู้ชมหลังจาก
พี่ได้ได้อะไร แมนแมน
บัง
มาแล้ว
บางหลังก็ได้ดอกนะ
สิ่งเอ่อภาพที่เห็นก็คือ
ยืนบางหลังกับจุดนี้
เสียใจอยู่ครับที่สะพานใหม่ที่พระอาจารย์แล้วก็พาลูกวัดเพิ่นพากันสร้างเนี่ยถือกน้ำถือกโป่งพังพัดพังเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วครับ
แมน แมนอยู่
ส่วนที่สร้างได้ครับท่านผู้ชมใส่เวลาแล้วก็
ใส่เวลาเลยดิอืม
ทั้งกำลังแรงกายแรงใจแรงทรัพย์
นะครับ
หลาย ๆ อย่างครับที่ทางวัดปากน้ำหรือวัดเจ้าพ่อกุดไหนี่
ครับผม ครับ
อยู่บ้านโคกสว่างตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นี่เพิ่นได้ร่วมกันสร้างสะพานอ่าอันนี้ขึ้นมานี่ก็
ครับผม ตุ๊กตา
ใส่ทุนใส่หยังก็หลายอยู่ครับ
แมนครับ
ก็น่าเห็นใจทางวัดอยู่
ท่านผู้ชมถ้าถ้าใครอยากจะมาที่นี่เนาะ
แมนอยากเดินทางมาเที่ยว
ก็คืออยากเดินทางด้วยมาตนเอง หรือมีรถส่วนตัวมา หรือท่านผู้ชมจะนั่งสายแปดมาก็ได้ เอาไม่ใช่
ไปหอดสะพานพุทธไปได้ทุกวัน
เอาพิษเอาพิษ
อันนั้นรถเมล์เหมือนค่าน้ำมันหลาย
ท่านผู้ชมครับหรือจะอยากมาส่วนตัวไอ้ขยอกขยอกยอกเจ้ายอกเจ้า เออหรือจะมาส่วนตัว หรือจะมามาดูด้วยด้วยตัวเองว่าเออสะพานเพื่อนหัดจริงไหมอยากจะร่วมทำกับเพื่อนเนี่ย
แมน
อยากจะสร้างบุญกับเพื่อนเนี่ยบอกมาเลย บอกแมน
เดินทางมาได้ตนเอง
ตัวเองมาเลยครับผม
หรือถ้าบ่ฮู้จักทางก็โทรมาถามนุ่มอามก็ได้หรือทางช่องอำพ้นก็ได้ครับ
โทษถามเอาเออแมน แมนหรือเจ้าอยากสิมาเฮ็ดบอกรวด
มามาทำบุญกับทางวัดได้เลยเพราะว่าทางวัดเพิ่นก็มีพระองค์พระประธาน
แต่ว่า แมน ครับผม
ไว้กราบไหว้แล้วก็มีตู้บริจาค
แมน แต่ตรงนั้นแต่ยังมาขำไม่ได้ตอนจากเรือเด้อ
แม่นอันขามบ่ได้ครับ
นั่นจากเรือ มาท่านผู้ชม มาตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวกับเจ้าพ่อกุดไหไปพร้อม ๆ กันนะครับ ของงวดวันที่1ธันวาคม 2565 นี้นะครับ ก่อนจะขอนะครับ เราก็ต้องรอคนจุดธูปก่อนนะครับซึ่ง
เอาขอก่อนเลยก็ได้บ่ยากบ่ต้องถ่ากัน
ฮะ บอกก็ต้องท่านิดนึงเนาะเออนะครับท่านผู้ชมนะอะไรขากงู
โอ้วันพระเป็นบ่
โอ้โหขากงูอ่ะวิน
อืมท่านผู้ชม
เสีย
ครับครับขอบคุณหลายๆ
นี่ครับขาหู้อยู่
ขากงู อืม
ครับ อยู่บน
ครับ
แมน
หลังคาศาลของ
ครับ
แมน
เจ้าพ่อกุดไหเนาะครับท่านผู้ชม
มาเด้อท่านผู้ชม
เอาเลยเอาเลย
อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับผมนะ
อ่ะ
สาธุ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ
สาธุเด้อเจ้าพ่อขุดไหตั้งแต่น้ำท่วมหรือว่าก้อนน้ำท่วมบ่ได้มาหาเจ้าพ่อโดนแล้วงวดนี้ตั้งใจมาหาเจ้าพ่อโดยตรงเลย มาขอโชคขอลาบงวดงวดนี้ละเออเจ้าพ่อ กาว่าอยากให้เป็นคือเก่าไหมที่ว่าเขาสามตัวตรงๆที่ว่าช่องของเพิ่นเพิ่นมาจุดไหมอ้ยากได้แบบนั้น
โอ แมน
อีกจักเทียหนึ่ง
หึ
เด้อจะพอได้ออกปะที
ออกออกว่าซั่น
กาบินมาหอบมา
ออก
เออ
บอกเลย
ออกออก
แม่นครับ
เอาอีกจักเทียหนึ่งเด้อจะพอเด้อ
เสียงกาเสียงกาบอกท่านผู้ชม
อยากได้บรรยากาศแบบนั้น เพิ่นสิได้มาฮู้ว่าเจ้าพ่อนี่อยู่จังหวัดใดบ้านใดที่อำเภอเพิ่นประกาศไป เพิ่นสิได้มากราบไหว้โดยตนเองหากเพิ่นได้โชคได้ลาภกับเจ้าพ่อรางวัลที่หนึ่งล่ะ หรือที่เป็นรางวัลใดก็ตามที่เพิ่นได้โชคกับพ่อเพิ่นอยากมาหานี่ล่ะก็งวดนี้เอาปังๆโลดอยากได้บรรยากาศแบบเก่าคือจังสามตัวทวงนั้น
แม่นครับ
เด้อเจ้าพ่อเด้อ
ครับ
ให้เพิ่นปังๆแล้วก็ให้เพิ่นได้หมดหนี้หมดสินกันอ่าเอาบ่จังไดต่อล่ะ
เป็นความหวังเดียวเลยครับเจ้าพ่อเป็นความหวังเดียวเลย
แม่น อีหลี
ถ้าเจ้าพ่อซอยข้างนี้
ตื้นตันใจ
ทุกคนอยู่รอดปลอดภัย
ครับ
หมดหนี้หมดสินแน่นอน
แม่น
ขอเลขทูป
ครับ
เพราะว่าเจ้าพ่อเคยให้เลขทูป
แม่น
สามตัวตรงเลยงวดนี้
ครับ
ค่ะ
จัดไปเด้อจะพอเด้อบ่เว้าหยังหลายหรอกสาธุโลดสาธุ
เอาสา
สาธุ
อืมพอจะพอแล้วให้อยู่แล้วเอามั่นใจ
สมหวังดังตั้งใจไว้เด้อเจ้าพ่อเอ้ยซอยลูกซอยหลานยามลำบากนี่แหละเลขทูปใหม่มาแล้ว
มาไม่แล้วอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวมาดูกัน เอาไว้เทิงๆนี่เอาไว้เทิงๆนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เทิงๆนี่เลย
ดินแข็ง
อืมเทิงๆนี้เอาไว้
บันไดเหยียบได้อยู่เด้อ
อ่าไว้
บันไดเพิ่นเฮ็ดอย่างดีเด้อ
มา ขอเซียมซี่เพิ่น
เดี๋ยวหน้าปักลงพื้นกันเลย
อ่ะ
แม่น
เออเอาหยิบมา หยิบมาด้วย
เอาวางลงนี่
เอาเด้อจะพอเด้อสามตัวตรงๆเด้อบ่ได้มาหาขอจะพอโดนแล้วกาว่างวดนี้จะพอสิให้สามตัวตรงๆโลดอ่าให้ผู้ขาหรือว่าลูก
เออ อ่ะ
FC ทุกๆท่านที่เพิ่นติดตามลูกหลานเด้อพอพอเอ้ย
สาธุ
ซอยลูกซอยหลานเด้อเดี๋ยวพอเลยซอยกันยามลำบากนี่แหละ
สามตัว เบิ่งทาเขย่านะ
ถูกคือความลงอังสันเนาะสิได้เบิ่งบ่เนาะ
เดี๋ยวเบิ่งดู
เต้
อืมเดี๋ยวยังเห็น
เอา
เซียมซีไม้แรกครับท่านผู้ชม
หมายเลขหกครับ
หมายแรกได้หมายเลขหกครับท่านผู้ชม
หกค่ะ
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เลขถูกกับไม่หกเลย
อืม ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วตั้งใจมากครับ เพื่อ FC เพื่อท่านผู้ชมอีหลี
ฮะ
อืม
เอา
เอาเอานึกว่าเว่าหยัง
ลุงอามเพิ่นตั้งใจนะ
เออตั้งใจอะ
อยากให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภอีหลีครับ
ค่ะ เอ้า
อืม
หึ
มา ครั้งที่สองครับ
ตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกัน
ได้มาหมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเกตครับท่านผู้ชม
เพราะว่าผมตั้งใจเขย่า
เจ็ด
ไม่แรกเลยตัวไหน
มาก
หก
หมายเลขหก
หกเจ็ด
หกเจ็ดใช่ไหม
อืม
โอเค
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เพิ่นสิให้
เดี๋ยว
หืม
ขยาวดิบ่ยอมบอก
บ่ยอม
อืม
ยอมบอกเลยเลย
แสดงว่า
เพิ่นเลือกอยู่
เจ้าพ่อเพิ่นเรียกให้สามตัวตรงแทงวันนี้ ออกยาก
แม่น
เพิ่นเลือกอยู่ตัว
เพิ่นกำลังจัดให้ตัวสุดท้ายต้องเป๊ะเลยสองไม้แรกได้หกกับเจ็ดครับ มาเบิ่งไม้สุดท้ายกันว่าจะได้เลขใด
หืม
ตัวตัวนี้ยาก
อืม
อุ้ย
หืม
อิหยัง
หมายเลข
หมายเลขหก
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหกครับท่านผู้ชม
เจ็ด
เลข
ชัวร์
หกเจ็ดหกหรือหกเจ็ดเก้า
เซียมซี่
อืม
อันนี้เว่ากันให้ท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเพราะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
โอเคครับ อ่ะหายนำโชค
อืม
อ่ะปะต้อยหยิบจะสีเขย่าให้
เอาเขย่า
สาธุเด้อเจ้าพ่อพุทธหายมานี่
หกเจ็ดหกหรือหกเจ็ดเก้าครับ
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเสี่ยงทายโดยการจับไข่ใน
เลขเซยมซี่ครับท่านผู้ชม
แต่พูดง่ายๆผมขอพูดเลขทูบก่อนนะ
ใช้ปะต้อยเป็นผู้จบ
ฮะ
ขอพูดเลขทูบก่อน กันไว้นะ
อ่ะ
กันไว้เลขทูบเนี่ยได้มาหมายเลขสี่เจ็ดหก
เลขทูบสี่เกตหกนะครับท่านผู้ชม
สี่เจ็ดหก
เออคือว่ากันกันกันไม่ได้แตกไหม
เออ เพราะว่า
กันมันแตก
ถูกถูกลมยันถูกแตกก้อนนะครับท่านผู้ชม
สี่เจ็ดหก
อ่ะขยับไว้เลย
โอ้เห็ดจังไหนเนาะเนาะอืมอ่างเบาๆ โอ้โห สวยงามครับ
อืม
อืมอืม
แสดงว่าเจ้าพ่อเพิ่นใหายแล้ว
อ่าพอล่มล่มพัดถูก
ลมมันแห้ง
ล่มแห้งครับอยู่เพราะว่าอยู่ไก่ไอ้ไก่อ่างน้ำไงล่มตี
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหกครับ
อ่า
เดี๋ยวเข้ามาดูว่าว่าใช่ไหม
เลขถูก
เอาล่ะ
ไข่
ไข่ใบแรกครับท่านผู้ชม
เก้าครับผม
หมายเลขเก้า
เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
อ่ะบริขยานี่ตัวจับขยาวให้ซื้อ
อ่ะไข่ใบที่สองครับ
ครับผม หมายเลขสองครับ
สองครับท่านผู้ชม
เก้าสอง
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 อ่านะครับมาดูนะครับ อ่ะยังต่ออืมเสียบตาได้ถูกกับตา
อืม
หมายเลขสี่ครับ
หืม
เก้า
เก้าสองสี่
สองสี่
เปะ ชัวร์เพิ่นให้แล้ว
โอ้เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
เก้าสองสี่
อืมเก้าสองสี่
เอางี้ ถ้าไม่เชื่อนะ เดี๋ยวมาดู ดูเลขทูบแล้วก็เขาลอกแค่แรกเพิ่นกลับเลย
แต่ว่าเบิ่งเลขถูกก่อนอย่าถูกแตก
อ่า
ไป โอเคท่านผู้ชมขอดูเลขทูบก่อนนะครับผมนะ
เอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูเลขทูปก่อนนะครับ
ครับ
โอเคครับตามนะครับ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขทูปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
มาขอแล้ว
นี่นะครับ เลขทูปท่านผู้ชมเจ้าพ่อกุดไหพนายแล้วครับท่านผู้ชม
ในงวดของวันที่หนึ่ง
สี่เกตหกนะครับท่านผู้ชม
ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน.
ที่กำลังรับชม โชคดีได้รับรางวัลใหญ่ไปทุกท่านทุกคนครับก็คลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่ให้การ
นี่ครับสี่เจ็ดหก เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมหกเจ็ดสี่สี่เจ็ดหก
ติดตามและเป็นกำลังใจให้ ทุกช่องครับที่มามื้อนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนครับคลิปนี้
หรือเก้า
นี่เป็น
ก็
เจ็ดสี่
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ศาล
เก้าหนึ่งสี่
สวัสดีครับผม
ปูกุดไหเนาะค่ะเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
โอ้แสบตาควันธูปเนาะค่ะเนาะลมแห้ง
ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม หรือนำเสนอให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็ได้ดูไปแล้วนะครับ เลขไข่เลขเซียมซี่ เลขทูบนะครับท่านผู้ชม ที่ศาลเจ้าพ่อกุดไหนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะได้กราบลาอ่าปูตาหรือว่าเจ้าพ่อกุดไหไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะได้กราบลาปูไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ล่าท่านผู้ชมไปนั่นะครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะ สำหรับไอ้ปูกุดไหเนาะค่ะมาขอโชคขอลาภมาตามกันเลยเด้อค่ะเด้อของวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกห้า
นี่นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
ปิดต้นทีวันนี้
อืมดูบรรยากาศรอบๆโอ้เบิ่งหนุ่มอามขึ้นไปอยู่
อย่าห้ามอย่าห้ามอย่าห้าม
หามหามอยู่หามอยู่
อย่าห้ามอย่าห้ามผม
หามอยู่หามอยู่จะโดดซ่าหลาย
โอ้โหจะสงสารอะไร
นะครับท่านผู้ชมหนุ่มอามเพิ่นอ่าหมองนี้คล้ายๆก็ว่าเป็น เป็นหมองขึ้นสร้างบ่หนุ่มอาม
ฮะ
สังเกตเห็นขี่สร้างหลายเฮ้ยเป็นเป็น
แมนแมนแมน
นี่ครับ
เอามาน่าสิมองขึ้นสร้างนะเบิ้งส่งนักวัน
นี่ เห็นว่าเห็นขี่สร้างเพิ่น
มองขึ้นสร้างเด้
เอ้
แมนแมนเพราะว่าเพิ่นเอาสร้างมาแห่ชุดชุดเชือก
โอ้ท่านผู้ชม
เออ เพราะว่า เป็นมองขึ้นสร้างเขาก็เห็นขี่สร้าง
เพราะผมสังเกตเห็นขี่สร้างหลายนี่นี่เพิ่นสิเฮ็ดเขาเอิ้นเป็น อ่าอีหยังก็ผมก็บ่ฮู้นะครับ นี่ เป็นบันไดเฮ็ดเป็นหอค่อยขึ้น เป็นขึ้นมองขึ้นสร้างง่ายๆบ่ครับท่านผู้ชมนี่นี่ครับ โอ้สวยงาม สวยงามมากครับท่านผู้ชมบรรยากาศดีมากๆเลยครับนี่นี่ครับ ที่วัดกุดไหหรือ วัดปากน้ำนะครับท่านผู้ชมอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์พี่แหละครับ ผมอยู่บ้านนี่แหละผมก็ลืมนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สวยงามมากเลยครับ บรรยากาศ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนส์อาร์มพล Channel พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ เพราะว่าทางช่องก็จะจะได้นำเสนอหาแนวทางนะครับ หาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ศาลปูตาต่างๆเพื่อมานำเสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม เพราะว่าทางช่องก็เป็นสะพานบุญสะพานเชื่อมกับศาลปูตาต่างๆ ให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> เอ่อคุณครับน้องบาเพิ่นกำลังสิกลับแล้วครับเอ่อก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ โชคดีปังๆรวยๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับ เดินทางใกล้ๆขอแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ